เฮ้ยนีออนคนไทยซะด้วย ใช่ป่าวะไม่ใช่วะ
มันไม่พูดเลยว่าตา
เฮ้ยมันมีไมค์มาบอกว่าอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยมันมีไมค์กูบอกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โห
ภาพ
แต่กูซื้อไฟละกูซื้อไฟแล้วอะ
โลแล้ว รอเอ้ยรอมันถามกูดิรอมันแบบว่าเปิดแล้วสักประโยคนึงอะ
ได้ดิได้ดิ
เออเนี่ยเด็ดเตอร์อะไรเงี้ยใส่เลย
ได้ได้ได้เฮ้ยมันไม่น่าซื้ออะเอ้ยซื้อแหละ
เฮ้ย โดนอะไร เอาเด้
One enemy remaining.
Market, market.
เฮ้ยพวกเขาจริงจังกัน กูชอบอย่างในคนจริงจัง
กูทำตัวโยนเอ้า
Last player standing.
<laughs> ชิบหาย ต้า
คีโนนะฮะ คีโน
Clutch.
พี่สาธิตพี่สาธิตพี่สาธิต พี่สาธิตพี่สาธิตพี่สาธิต
Remember, your weapon is only a tool.
วาง ไม่ผมจะไม่วางนะ
What the fuck?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย